โตอยู่กรุงเทพค่ะ แล้วก็ได้กลับไปบ้านทำธุรกิจส่วนตัวก็ประสบความสำเร็จ แต่ตอนโควิดก็ร่วงระเนระนาด ชีวิตก็ ผิดหวังหมดหวังไปกับอะไรหลาย ๆ อย่างพอดีผอ.มนทิชารัตนหิรัญท่านอยู่เขาใหญ่ปากช่องนะ เป็นทีมเขาใหญ่ ITS ก็ บอกแอดว่าแอดทำธุรกิจตัวนี้เธอธุรกิจตัวเนี้ยITS เนี่ยให้ได้จริงให้ได้แน่นอน เพราะว่าผอ.มนทิชาทำการเงินของ ระบบการศึกษาเนาะผอ.ในโรงเรียนคือ ท่านทำบัญชีอะทำบัญชี ก็ท่านก็บอกว่าที่เนี่ยมั่นคงแน่นอนแล้วก็ยกให้เป็นมรดกกับลูกหลานได้ เพราะว่าแอดเป็นผู้นำครอบครัว ก็ต้องดูแลครอบครัวทั้งหมดก็เลยบอกว่าให้มาทำธุรกิจตัวนี้ ถามว่าทำแล้วจะได้อะไรผอ.มนทิชาก็บอกว่าแอดก็ใช้โปรตอนนั้นมันเป็นโปร 2,090 บาท ก็ 175 ตอนนี้แหละ แต่ตอนนั้นเขาให้เหมาเป็นรายปีเนาะก็ 2,075 2,090 บาท แอดก็เลยเลือกที่จะใช้ 2,090 บาท เพราะตัวแอดเองใช้ค่าโทรศัพท์เดือนหนึ่ง เครื่องหนึ่งที่ทำธุรกิจอยู่เนี่ย ก็ใช้ 700-800 แล้วก็อีกเครื่องหนึ่งที่เอาไว้คุยเล่น เอาไว้เล่นอะไรต่ออะไรเนี่ย ก็ 1,789 บาท สองเครื่องก็ 2,000 กว่าต่อเดือน ก็เลยตัดสินใจที่จะทำ จะประหยัดค่าโทร ประหยัดค่าเน็ตค่าโทรอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยสมัครเข้ามา ทีแรกก็สมัครตัวเองก่อน สมัครตัวเองแล้วก็ เราอยู่สายบุญเนาะก็อธิษฐานจิตว่าถ้ามันใช่จริงมันได้จริง ก็ขอให้เราพบกับคนที่จะพาเราไปถูกทาง พอดีผอ.มณิชาก็เข้าห้องผ่าตัด ท่านก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะมาแนะนำเราเผอิญท่านก็มีเพื่อนเป็น รองผู้อำนวยการของโรงเรียนเหมือนกัน ก็มอบให้อาจารย์เบญจพรมนเสนาที่เราได้ยินอยู่ในห้องเรียนทุกๆวันเนาะอาจารย์เบญจพรก็เลยช่วยแอด คีย์สมัครแล้วก็สร้างตัวตนในโลกออนไลน์แอดก็สร้างครอบครัว เพราะว่าครอบครัวของแอดเนาะเป็นครอบครัวที่จน ก็บอกว่า นามสกุลอาทิตย์ก็จน แล้วก็ไปได้สามีเป็นคนสลัม ก็ไม่อายนะ ไม่อายที่จะบอกใครว่าสามีเราเป็นคนสลัม เขาเกิดมาไม่มีอะไร แต่ทุกคนที่ไม่มีอะไรเนี่ย คือถ้าเราจะทำให้มันเป็นอะไรมันก็เป็นนะ ถ้าเราจะทำให้มันเป็นหมื่นมันก็เป็นหมื่นทำให้เป็นล้านมันก็เป็นล้าน ด้วยใจของเราไง ก็คิดว่าเราจะสร้างครอบครัวของเราใหม่ จะทำครอบครัวของเราใหม่ นามสกุลอาทิตย์กับอาภาสิทธิ์เนี่ยต้องรวยใน Topup2rich เพราะว่า ท่านประธานให้เรา ที่เห็นในแผนเนาะไอ้ก็จินตนาการว่าเม็ดข้างบนเนี่ยคือหัวเราเนาะแล้วก็สองข้างซ้ายขวาเนี่ยคือแขนเราสองข้างที่เหลือที่เราจะทำต่อไปก็คือขาเราเนี่ย เราจะทำขาเราแบบไหน นี่คืออนาคตของแม่ก็ฝากไว้กับ Topup2rich แล้วก็จะตายในธุรกิจสุดท้ายกับ ITS นี่ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้าคุณแน่อย่าแพ้ป.4นะ